ศัตรูของข้าวโพดเราก็คือหนอนนะคะ ตอนนี้ แต่ว่าเราได้กำจัดไปแล้ว อันนี้คือร่องรอยเก่าที่หนอนได้กิน ต้นข้าวโพดแหว่งยอดข้าวโพด แหว่งเลย แต่ว่าเราได้ฉีดยาหนอนไปแล้วค่ะเมื่อคืน ได้จังหวะพอดีเลยพอฉีดยาหนอนเสร็จวันนี้ฝนก็มาตกให้เราได้ใส่ปุ๋ย น่าจะตายหมดเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยเหลือแล้ว อุปสรรคของข้าวโพดก็คือหนอน ถ้าเอาหนอนอยู่ข้าวโพดเราก็จะงามไวนะคะ โหแท้จน โหมันกิน ยอดไม่เห็นตัวหนอนเลยนะ แต่มันกินแบบกินยอดลึกเลยอ่ะ โอ้น่ะ นี่ไงมีตัวหนอนแล้วเนี่ย แต่ว่า ตายไหมเรามาดูกันเอานี่ตั๊กแตน โทษแต่หนอนโทษแต่หนอนไม่ใช่ตั๊กแตนมาลักกินนะ <laughs> แต่ ไม่เป็นไรเราได้กำจัดหนอนไปแล้วเรียบร้อย